สวัสดีครับ ผมเก่งนพรัตน์ดวงจันแดงนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาทดลองขับ Toyota Corolla Cross จี อาร์ Sport นะครับ เรามาดูกันว่าวันนี้ Toyota Cross จี อาร์ Sport นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือมีอะไรเพิ่มเติมมาในรุ่น จี อาร์ Sport นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Toyota Corolla Cross จี อาร์ Sport โฉมใหม่นี้นะครับจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรืออะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ เริ่มต้นด้วยกระจังหน้าโฉมใหม่นะครับ ซึ่งดีไซน์ออกมาจะดูลุกลุยๆนะครับ กับกระจังหน้า จี อาร์ Sport นะครับ ในส่วนด้านล่างนั้นก็จะเป็นกันชนหน้านะครับที่พร้อมจะลุยในทุกๆเส้นทางนะครับ นี่ก็จะเป็นโฉมหน้าใหม่นะครับที่ Toyota ได้ จะทำพิเศษปรับโฉมใหม่ในรุ่นของ จี อาร์ Sport นะครับ และในส่วนด้านข้างก็จะดีไซน์กาบข้างใหม่นะครับ และก็ท้ายสุดก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ซึ่งก็จะเป็นกันชนนะครับด้านหลังที่ดีไซน์ใหม่เช่นเดียวกันนะครับครับ แต่ว่าวันนี้ก่อนที่ผมจะพาทุกคนมาทดลองขับ Toyota Cross จี อาร์ Sport เราต้องไปเติมพลังกันก่อนนะครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะครับ ก่อนที่เราจะไปลุยกันยาวๆไปทดสอบสมรรถนะนะฮะของตัว จี อาร์ Sport ยาวๆกันทั้งวันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับเข้ามาเติมพลังกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้รับประทานอาหารมื้อเที่ยงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาทุกคนนะครับไป ที่ร้าน X Shop นะครับ ไปดูอุปกรณ์ตกแต่งรถนะฮะประดับยนต์นะครับ ไปดูว่ามีอะไรที่จะมาเติมแต่งนะครับ เพิ่มเติมให้กับรถ Toyota Corolla Cross จี อาร์ Sport คันนี้นะครับ โดย ผมจะนำพา โดยที่จะใช้ ตัวช่วยตัวนี้ก็คือ Apple CarPlay นะครับ จะเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ กับทางหน้าจอของ รถยนต์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องเชื่อมต่อก่อนนะครับ ต้องเชื่อมต่อสาย ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ เข้าเข้ากับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของผม นั่นก็คือ Apple iPhone นะครับ นี่ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับ อ่า ก็จะขึ้นมา Apple CarPlay อย่างนี้นะครับ Apple CarPlay โอเค ทีนี้เราไม่รู้ว่า เส้นทาง ไปที่ร้าน X Shop เนี่ย ไปเส้นทางไหนนะครับ เราก็จะค้นหานะครับ โดยที่เราจะเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Google Map นะครับเนี่ยก็จะปะเราก็จะเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ เข้าที่ ใช้สัมผัสหน้าจอนะครับ หรือ Touch Screen นะครับ ก็เลือกนะครับ แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ Google Map นะครับ นี่ นะครับ สมมติว่าเราเลือกเส้นทาง
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนหมายเลขสองเก้าหนึ่ง
นี่สมมุติว่าผมผมตั้งไว้แล้วนะครับ ว่าผมจะไปที่ร้าน X Shop นะครับ ตัวช่วยตัวนี้ Apple CarPlay นะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับ Google Map นะครับ มันก็จะแจ้งเตือนนะครับว่าเราจะต้องใช้ถนน หมายเลขอะไรนะครับ อย่างในหน้าจอที่โชว์อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นถนนหมายเลข สองเก้าหนึ่ง นะครับ เราขับออกจากที่อารยฟาร์มนะครับ เราก็จะใช้เส้นทาง สองเก้าหนึ่ง นะครับ ไปไปตามถนนนะครับ แล้วก็จะมีตัวช่วยนะครับ บอกเส้นทางเป็น Google Map นะครับนำพาเราไปจนถึงร้าน X Shop นะครับ โอเค เรียบร้อย เราตั้งพิกัดนะฮะ เราปักหมุดจุดหมายปลายทางเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปพร้อมๆกันนะครับทุกคน ในส่วนของ ภายในนะครับ ก็จะมีปุ่ม Push Start นะครับ มีโลโก้ของ จี อาร์ นะครับ แล้วก็มีเบาะเบาะนั่งหุ้มหนังนะครับ ก็จะมีโลโก้หรือสัญลักษณ์ของ จี อาร์ นะครับ เรียกได้ว่าขึ้นมานั่งบนรถปุ๊บเนี่ยก็จะได้ feeling ความ เป็นสปอร์ตขึ้นมาทันทีนะครับ เหมาะมากๆกับ ไลฟ์สไตล์ของผมที่ชอบการ ลุยนะครับ ชอบความสนุกตื่นเต้นเร้าใจนะครับ ลุคแมนๆลุคลุยๆนะครับ เรียกได้ว่า ตัว ตัวนี้เพิ่ม feeling ให้ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ เพิ่ม feeling ความสปอร์ตนะครับ แล้วก็ต่อไปนั้นก็จะเป็น กระจกมองด้านข้างนะครับ จะเป็น สีดำนะครับ ภายนอกก็จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวในในกระจกนั้นก็จะเป็นตัวช่วยมององศาความกว้างนะครับ ก็จะบอกจะมีเซ็นเซอร์บอกด้วยนะครับ ว่ามีรถเข้ามาอยู่ในรัศมีใกล้กับรถเรานะครับ นี่ก็เป็นเทคโนโลยีที่ Toyota Cross จี อาร์ Sport เพิ่มขึ้นมานะครับ โอ้ทีนี้อ่ะทีนี้เรามาดูในส่วน ของช่วงล่างนะฮะเนี่ยฮะในการเข้าโค้งเนี่ยเพิ่มความเร็วนะครับ สมรรถนะการทรงตัวถือว่าดีเยี่ยมเลยนะครับ นิ่งนะครับหนึบนะครับ ไม่มี การ โคลงเคลงนะครับ ไม่ได้ทำให้เราต้องเสียการทรงตัว นะครับ ยึดเกาะถนนได้ดี นะครับ ในส่วนของช่วงล่าง เข้าโค้งมั่นใจได้เลย ในส่วนของ Toyota จี อาร์ Sport ตัวนี้นะครับ และอีกหนึ่งสิ่งที่ Toyota จี อาร์ Sport เพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือหลังคา Moonroof นะครับ สามารถปรับ ไฟฟ้าอัตโนมัติได้ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูนะครับ นี่ ต้องการสัมผัสบรรยากาศนะครับ ด้านนอกนะฮะเราก็สามารถเปิด หลังคา Moonroof ได้ และ ปรับไฟฟ้าได้ด้วย ในกรณีที่เราอยากจะสูดอากาศ สูดออกซิเจนด้านนอกนะครับ ก็จะมีตัวปรับตัวนี้นะครับ ก็จะปรับลองปรับดู นี่นะฮะ สูดออกซิเจน เวลาที่เราไปท่องเที่ยว ไปในสถานที่ธรรมชาติที่มีอากาศสดชื่นที่มีออกซิเจน ดีๆนะครับ ก็ สูดเข้าให้เต็มปอดของเราได้เลยนะครับ แล้วก็ปิด ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนสายเซลฟี่ที่อยากจะได้หน้าใสๆมีแสง ผมว่าเหมาะมากเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ต้องจอดรถก่อน จอดรถก็เซลฟี่ เรียกได้ว่าแสงมาทุกด้าน นะครับ ก็จะเพิ่ม ก็จะทำให้ เซลฟี่ออกมาได้ดูดี สว่างใส นะครับสำหรับสายเซลฟี่สำหรับคุณ ที่ชอบเซลฟี่นะครับ สำหรับช่อง ยู เอส บี นะครับ ตอนนี้นะรถเพิ่มขึ้นมาให้กับเราเป็น สาม ช่องนะครับ ด้านหน้า หนึ่ง ช่องนะครับ คือตรงนี้นะครับ ไว้เชื่อมต่อ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ไว้เชื่อมต่อกับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ข้างหลังอีก สองจุดสอง ตำแหน่งไว้ให้กับผู้โดยสารที่อยู่ด้านหลังนะครับ ได้ชาร์จแบตเตอรี่สมาร์ทโฟนนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ยู เอส บี ที่ เพิ่มขึ้นมาในรถนะครับ
เลี้ยวซ้าย
ทั้ง สาม ช่องนะครับ ด้านหน้า หนึ่ง ช่อง และด้านหลังอีก สอง ช่องนะครับ ครบครันกันเลยทีเดียวสำหรับ ยู เอส บี นะครับที่จะให้คุณได้เชื่อมต่อชาร์จแบตเตอรี่
ขับต่อไปบน
สมาร์ทโฟนของคุณนะครับ
สวรรค์ หกสิบหก
นี่ครับ
แล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
นี่ครับ และอีกหนึ่งสิ่งพิเศษนะครับที่ Toyota Corolla Cross จี อาร์ Sport เพิ่มขึ้นมา ที่พิเศษ มากๆก็คือตัว Push Control หรือ All Speed Dynamic นะครับ นั่นก็คือระบบ การควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มใช้กันเลยนะครับ ก็จะตัวตัวฟังก์ชันนี้จะอยู่บนพวงมาลัยนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับ เพิ่มความเร็วหรือลดความเร็วได้นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับฝั่งขวาของพวงมาลัยนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มใช้เลยนะครับ เนี่ยครับผมก็จะกดปุ๊บ ตอนนี้ความเร็วจะอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ทีนี้ผมจะปรับความเร็วให้มันอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมก็จะต้องบวกตรงนี้นะฮะ เพิ่มความเร็วตรงนี้นะฮะ สามารถกดได้เลย หนึ่ง สอง สาม เก้าสิบ ไปจนถึง เก้าสิบห้า ตอนนี้ ระบบตัวนี้ ปรับ set control ความเร็วให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับ ความเร็วของรถขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลเมตร ตามที่เราได้สั่งการไปที่ตัว Push Control เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยฮะความเร็วก็จะอยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นตัวช่วยในการขับขี่ที่ดีมากๆเลยนะครับ ในช่วงเวลาบางทีที่เราอยากจะใช้ความเร็วให้มันคงที่นะครับสม่ำเสมอนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ดีเลยครับหรือแม้กระทั่ง ถ้าเราต้องการ อัตราการประหยัดนะครับของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ขับไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมเราก็ปรับให้มันอยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรก็ได้ แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ได้นะครับ เมื่อเราอยู่ที่ความเร็วไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับ อัตราเชื้อเพลิงมันก็ เขาเรียกว่าประหยัดมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้เนี่ย Cruise Control ตัวนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นตัวช่วยในการขับ แล้วก็ตัวช่วยในการ ประหยัดน้ำมันของเราด้วยนะครับ ส่วนตัวแล้วชอบระบบตัวนี้มากนะครับ ชอบมากๆเลย แล้วก็ก็คงจะใช้เป็น ตัวช่วยหลักๆเลยในการเดินทางไป ทำธุระเดินทางไกลเดินทางต่างจังหวัดนะครับ และอ้อลืมไปมันก็จะช่วยทำให้เราไม่ต้องเหนื่อยมากด้วยนะครับในการที่จะต้องเหยียบคันเร่งนะครับเดินทางไกลๆหลายชั่วโมงเนี่ยนะฮะ ขาของเรามันจะต้องเหยียบคันเร่งเพื่อที่ควบคุมความเร็วใช่ไหมครับแต่ตัวเนี้ยเนี่ยเราสามารถปล่อยได้นะครับแต่ว่าปล่อยได้ในที่นี้ก็ไม่ใช่ว่าปล่อยปล่อยเลยไม่ได้สนใจไม่ใช่ฮะมันเป็นเพียงตัวช่วยขับปล่อยให้ได้พักพักเท้าสักนิดนึงได้ผ่อนผ่อนคลายเท้าของเราสักนิดนึงนะครับ มันก็จะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ สภาพร่างกายของเราก็จะไม่เพลียนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวช่วยในการขับที่ ประทับใจมากๆนะครับโดยส่วนตัวนะครับ ระหว่างติดไฟครับเดี๋ยวเรามาพูดถึง ห้องผู้โดยสาร นะครับ ดีไซน์ ตรงนี้ตรงคอนโซลเรียบหรูนะครับจะออกสปอร์ตนะครับ แล้วก็ห้องโดยสาร พื้นที่เบาะนั่งกว้างนะครับ พื้นที่ใช้สอยมีเยอะพอสมควรเลยนะครับ ในส่วนด้านหลัง ก็สบายเลยครับ ผ่อนคลายได้หลากหลายอิริยาบถเลยนะครับ ห้องโดยสารกว้างครับ ในส่วนของ Toyota Corolla Cross ตัว จี อาร์ Sport โอเคนะครับเส้นทางข้างหน้ารู้สึกว่าจะเป็น เนินลูกระนาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าความนุ่มนวล จะมีมากขนาดไหน เนี่ย โอเค นี่คือความนุ่มนะครับ ที่ Toyota Corolla Cross เพิ่มขึ้นมาให้ตัว จี อาร์ Sport นะครับ โอเคครับ ณ ตอนนี้เรามาถึงร้าน Greenhouse แล้วนะครับ ซึ่งก็จะเป็นร้านคาเฟ่นะครับ เป็นร้านที่ผมมาประจำนะครับในช่วงบ่ายของวันทำงานนะครับ หรือวันหยุดพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนเข้าไปแวะนะครับ เติมพลังนะครับ เติมคาเฟอีนนะครับ กาแฟสักแก้วกันก่อนดีกว่า ก่อนที่เราจะไปลุยกันต่อในช่วงบ่ายนะครับ ไปกันนะครับ หลังจากที่เราแวะกินกาแฟในช่วงบ่ายที่ Greenhouse เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้พลังนะครับ มีพลังที่จะไปทำกิจกรรมในช่วงบ่ายต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ไป ดูฟุตบอลนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลระหว่างทีมฟุตบอลมหาสารคามสามใบเถาแล้วก็ ทีม สกลนคร เอฟ ซี นะครับ ซึ่งก็จะแข่งขันกันที่สนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามนะครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมวันหยุดของผมที่ใช้ในหนึ่งวันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปชมฟุตบอลต่อเลยนะครับ โอเค ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นไฟท้ายแบบรมดำนะครับ สีพิเศษสวยนะครับ ใส ออกรมดำนะครับ จะให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับ และก็มาดูในส่วนล้อนะครับ ส่วนล้อในส่วนนี้ก็จะเป็นล้ออลลอย สิบแปด นิ้ว รมดำอีกเช่นเดียวกันนะครับ ได้ feeling ได้อารมณ์สปอร์ตนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามกีฬากลางจังหวัดมหาสารคามแล้วนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมกีฬาฟุตบอลนะครับ ระหว่างทีมมหาสารคามสามใบเถาจะเจอกับ สกลนคร True Vision เอฟ ซี นะครับ เป็นรายการ มังกรฟ้าลีกฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นัดที่ สิบสี่ ในวันนี้นะครับ ไปเราไปชมกันครับ และวันนี้นะครับที่สำคัญเลยต้องขอขอบพระคุณโตโยต้ามหาสารคามนะครับที่นำ Toyota Corolla Cross ตัว จี อาร์ Sport มาให้ผมได้ทดลองขับขี่นะครับพร้อมกับทุกๆคนนะครับพร้อมกับได้พาทุกๆคนมาสัมผัสนะครับสมรรถนะนะฮะที่เพิ่มขึ้นนะครับมายนโฉมรูปลักษณ์ดีไซน์ใหม่นะครับที่ออกแนวสไตล์สปอร์ตนะครับทั้งภายนอกและก็ทั้งภายในนะครับ ท่านที่สนใจอยากจะสัมผัสตัวจริงนะครับอยากจะสัมผัสความหล่อแบบใกล้ชิดนะครับก็เชิญได้เลยที่โตโยต้ามหาสารคามนะครับรวมไปถึงท่านที่อยากจะทดลองขับขี่อยากจะทดสอบสมรรถนะของเจ้า Toyota Corolla Cross จี อาร์ Sport ก็เชิญได้เลยที่ โตโยต้ามหาสารคามนะครับและวันนี้ผมจะต้องขอตัวลาทุกๆคนไปแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ บาย
Eu quero tchu, eu quero tchá. Se liga nessa nova Eu quero onda. Tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchu, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Já cantei barabará, já cantei berê, berê, já cantei o tchu, tchá, tchá, pra você fiz lê, lê, lê. Mas tem uma nova onda que agora vai bombar depois do Ice.